สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะแล้วก็มาชมรีวิวรถยนต์สวยๆก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะที่ทุกคนกำลังชมอยู่ค่ะ เป็นรถยนต์ Honda City Hatchback รุ่น SV สีเทาเมทิเออลอย คันนี้สีเทาเมทิเออลอยนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 675,000 บาทค่ะ สีเทาเมทิเออลอยไม่บวกค่าสีเพิ่ม ถ้าจะไม่ผิดนะคะสำหรับคันนี้น่าจะเป็นคันแรกนะคะของมะนาวที่ได้เขาเรียกได้ส่งมอบให้ลูกค้านะคะสำหรับคันนี้ค่ะปลายทางอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งแน่นอนสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อรถกับมะนาวเนาะแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งรถนะคะถึงหน้าบ้านลูกค้าด้วยรถสไลด์นะคะ แต่ถ้าลูกค้าสะดวกเดินทางมารับนะคะมะนาวก็ยินดีมากๆเลย มะนาวอยู่ศูนย์โคราชตรงข้ามเซฟวันนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบผ่านไปผ่านมาเนาะอยากเข้ามาชมรถนะคะ สามารถเข้ามาชมได้เลย ไปค่ะเดี๋ยวเราเริ่มตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ให้ลูกค้ากันเลยค่ะ เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มีติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เปลี่ยนอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวมะนาวจะแนะนำทุกจุดเลยนะคะ เดิมๆสำหรับ Honda City Hatchback รุ่น SV นะคะ กระจังหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ คันนี้ลูกค้ามะนาวก็ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นให้เป็นเหมือนรุ่น RS เลยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์ RS ถัดมานะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติม ก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกแบบ LED ของแท้นะคะ ตรงนี้ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไฟตัดหมอกนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นติดตั้งให้ลูกค้านะสำหรับลูกค้าที่ จองรถรุ่น S พันแล้วก็ SV นะคะ คันนี้ก็ ทุกคันเราจะติดตั้งให้เลย สำหรับไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งให้ลูกค้าจะเป็นของแท้ซึ่งสามารถเปิดสวิตช์ได้ที่บริเวณก้านไฟหน้านะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะที่มีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตหน้านะคะ ชิ้นนี้ สเกิร์ตชิ้นนี้นะคะ ที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยจะเรียกว่าเป็นสเกิร์ตรอบคันท่อคู่นะคะ ซึ่งมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตด้านหน้าชิ้นนี้นะคะ จะเป็นชิ้นส่วนเทียบเคียงเนาะแล้วก็บริเวณด้านข้างนะคะ จะให้เป็นของแท้โมดูโล ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณด้านท้ายนะคะ ก็จะติดตั้งเป็นสเกิร์ตท่อคู่นะคะ จะเป็นลักษณะนี้เลยสำหรับลูกค้าที่จองแล้วก็รับรถ Honda City ในช่วงนี้นะคะ ก็คือจะได้ชุดนี้ไปเลย ชิ้นส่วนถัดมานะคะ ที่ติดตั้งให้ลูกค้าก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะคะ ของแท้ติดทั้งหมดด้วยกัน 4 ชิ้นนะคะ ของแท้ก็มีปุกน็อตยึดนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับอุปกรณ์ชิ้นส่วนนั้นๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่ง ของแถมอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่มะนาวให้ลูกค้าเลยก็จะเป็นในส่วนของฟิล์ม รอบคันบานหน้านะคะ จะเป็นฟิล์ม 3M S Edition นะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ รับประกันให้ถึง 7 ปีเลย ซึ่งคันนี้ลูกค้ามะนาวเลือกความเข้ม 60% รอบคันเลยนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็อยากดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าถ้าเราออกรถ 1 คันเนาะแล้วก็ติดฟิล์ม ความเข้มเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะคะ ก็จะมืดไหมก็ ดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ นี่มะนาวถ่ายจากด้านในให้ ประมาณนี้เลยนะคะ แสงในวิดีโอเนี่ยอาจจะมีความแบบเพิ่มสว่างขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของคิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้านะคะ ของแท้จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็จะเป็นชิ้นส่วนโครเมียมค่ะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 ชิ้น ถัดมานะคะกันรอยมือจับประตูแบบโครเมียมนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ก็ติดตั้งทั้งหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ ชิ้นส่วนตรงนี้ลูกค้ามะนาวซื้อเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ของแถมถัดมานะคะ ที่มะนาวให้ลูกค้าค่ะ ก็จะมี คิ้วบันไดแบบ LED นะคะ ของแท้ลักษณะแบบนี้เลย รวมถึงนะคะ ไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ จะส่องอยู่บริเวณนี้จะเป็นสีขาวนวลๆเช่นเดียวกันกับคิ้วบันได LED นั่นเองค่ะ สำหรับคิ้วบันได LED นะคะ จะมีไฟส่องสว่างเฉพาะคู่หน้านะคะ แต่ถ้าคู่หลังจะเป็นสแตนเลสแบบนี้เลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะบริเวณด้านท้ายมะนาวก็ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดให้ลูกค้านะคะทำสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ 2 จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีของแถมอื่นๆให้นะคะ อย่างเช่น นวมหุ้ม belt นะคะนวมหุ้ม belt ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ถัดท้ายคันนี้ก็มะนาวก็แถมให้นะคะ เดี๋ยวติดตั้งให้ลูกค้าคันนี้เอามารีวิวให้ได้ชมก่อนนะคะ สำหรับรุ่น SV น้องก็จะมีกล้อง2ภาพด้านหลังมาให้แล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมเลยสำหรับลูกค้านะคะ ก็ให้ความนิยมกับรุ่น SV มากๆเลย แล้วก็ถัดมานะคะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งนะคะ ชิ้นส่วนนี้เรียกว่าสปอยเลอร์แบบโมดูโลนะคะ ลูกค้ามะนาวซื้อเพิ่มเติมนะคะ ชิ้นส่วนนี้ ก็จะเป็นชิ้นส่วนของแท้นะคะโมดูโล Honda เราเลย อุปกรณ์ที่ติดตั้งไปนะคะ ก็มีการรับประกันให้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ของแถมยังไม่หมดนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งนะคะ ก็คือ ถ้าทุกคนนะคะที่เข้ามาชมเนาะสังเกตว่ารถเราเนี่ยมีความแบบ เคลือบนะคะ สวยๆเงางามแบบนี้นะคะ ก็มะนาวนะคะ แถมในส่วนของเคลือบเซรามิก 3M นะคะ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ใบรับประกันเคลือบเซรามิก 3M รับประกัน 3 ปีมูลค่า 34,000 บาทนะคะ ซึ่งลูกค้าจะต้องนำรถเข้ามาบำรุงดูแลทุกๆ 6 เดือนนะคะ บอกเลยว่าสำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปนะแล้วก็ออกรถในช่วงนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆเลย ซึ่งได้ดอกเบี้ยที่ถูกนะคะแล้วก็ได้ของแถมเยอะนะคะ ของแถมคุ้มมากๆเลย ถัดมาเดี๋ยวเรามาชมภายในกัน ภายในนะคะสำหรับ คนขับนะคะ ฝั่งด้านคนขับเนาะก็จะมีแถมเพิ่มอีกนะคะ ในส่วนของแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตนะคะ หน้าตาลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ก็เดี๋ยวอีกประมาณวันพรุ่งนี้นะคะ จึงจะให้ช่างติดตั้งให้นะคะ รถคันนี้เพิ่งติดฟิล์มได้ประมาณ 5-6 วัน มะนาวรอให้ครบอาทิตย์ก่อนแล้วกันนะคะ จึงจะติดตั้งให้นั่นเอง หน้าตาภายในนะคะของรถยนต์ Honda City Hatchback นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ภายในสีดำนะคะ แล้วก็เบาะนั่งเนี่ยก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนมาให้แล้วนะคะ ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย ซึ่งคันนี้มะนาวก็ตั้งในส่วนของเวลาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ทั้งหน้ามาตรวัดค่ะ แล้วก็ทั้งเครื่องเสียง สำหรับลูกค้านะคะ หรือทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ต้องการที่จะออกรถยนต์ Honda City ไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูหรือ 5 ประตูนะคะมะนาวก็ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ ทุกรุ่นทุกแบบเลย แล้วก็ตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ทุกรุ่นทุกสีเลยรวมถึง ไม่ว่าจะเป็น Honda HR-V ค่ะ หรือเป็น Honda Civic นะคะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดค่ะ สนใจออกรถยนต์นะคะ ติดต่อเซลล์มะนาวฮอนด้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ